ตัว SCGP นะครับมีเรื่องของการจัดแถลงกลยุทธ์นะครับระยะยาวปี สองพันสามสิบ นะครับในช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะฮะก็ เป้าเนี่ยถ้าโดยสรุปเลยคือ aggressive นะครับเป็นเชิงรุกนะครับถ้าดูตรง EBITDA เนี่ย ตั้งเป้าไว้ สามหมื่น ถึง สามหมื่นสามพัน ล้านโตเท่าไหร่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบจากอะไรเทียบจาก EBITDA ปี สองพันสิบสาม ปี สองพันสิบสี่ เนี่ยอยู่ประมาณสักหมื่นปลายนะครับอย่าง forecast เราปี สองพันยี่สิบสี่ EBITDA คือ หมื่นเก้าพัน นะฮะ บริษัทจะมองไว้อยู่ที่ สองหมื่น ถ้าเทียบกับ สามหมื่น ก็จะเห็นได้ว่านี่คือบวกขึ้นมาแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ถือว่าเป็นเป้าที่ถือว่าเป็นเชิงรุกเพราะว่าเขามีการตั้งที่เป้าที่จะไปขยายนะครับธุรกิจเนี่ยในในฝั่ง downstream หรือโรงกลั่นนะครับในเวียดนามนะในอินโดนะครับแล้วก็ ไปขยายใน ยู เอส และ อี ยู ด้วยนะครับ โดยในส่วนของตลาดเวียดนามกับอินโดเนี่ยที่ที่เป็นโฟกัสหลักของเขาเนี่ยเพราะว่าเขามองว่าตัว ผู้บริโภคพูดง่ายๆคือประชากรเนี่ยมันมันอยู่ในวัยทำงานนะวัยเป็นโครงสร้างประชากรที่ดีนะครับการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยก็คือเป็นอันดับต้นๆในภูมิภาคนะตรงนี้เองเนี่ยมันยังมี room ในตลาดเพราะว่าอย่างเวียดนามเองเนี่ยตอนนี้ U-rate เขา run เก้าสิบ บวกแล้วก็คือพูดง่ายๆคือเต็มนะครับทุกวันนี้ยังต้อง import เข้ามาขายเขาก็มองว่ามีโอกาสในการขยาย capacity ได้ นะครับขยายกำลังการผลิตได้นะรวมถึงอาจจะเป็นโอกาสในการนำเข้าสินค้ามาจากอินโดมาขายได้ด้วยซ้ำนะครับก็อันนี้จะเป็นสิ่งที่เขา target ไว้ในในตลาดเวียดนามนะส่วนตลาดอินโดเนี่ย ตรงไปตรงมาตรงที่ว่าที่ตลาดอื่นๆอย่างเวียดนามอย่างไทยเนี่ยมีมีทั้งโรงกระดาษที่เป็น upstream มีทั้งโรงกล่องที่เป็น downstream เป็น integrated chain อยู่แล้วแต่ว่าเวียดนามเนี่ยมี downstream อยู่แค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับไทยเนี่ยคือ ปาเข้าไปแบบเกือบครึ่งเกินครึ่งเป็นครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันยังมี room ในการที่เขาจะขยาย downstream ได้ซึ่งเขาก็จะพุ่งไปที่การขยายแบบ brownfield ความหมายก็คือไปซื้อเอาไม่ได้จะขยายเพิ่มมาแล้วทำให้การแข่งขัน ในตลาดมันสูงขึ้นนะครับก็คือไปซื้อกิจการมานั่นแหละนะฮะตรงนี้เขา target ว่าจาก integration level สิบหกเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปี สองพันสามสิบ นะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการเติบโตในอินโดก็คือเติบโตจากการไปขยาย downstream จากการเข้าซื้อกิจการนะฮะ ในฝั่งของ ยู เอส กับยุโรปเขามองว่ามันมีโอกาสในในตลาดเพราะว่า อย่างที่เราทุกคนทราบกันคือสงครามการค้านะครับยุโรปกับ ยู เอส เนี่ยมีการแบนจีนค่อนข้างเยอะ anti dumping นะครับก็ ตรงนี้ทำให้มันมีช่องว่าง ของความต้องการที่อาจจะเข้ามาใช้ สินค้าของผู้ผลิต คนอื่น นะครับในภูมิภาคซึ่ง SCGP ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเขาก็มองว่าเขาจะขยายตัว Food Service ก็คือพวก Packaging สำหรับอาหารแก้วน้ำกล่องกล่องอาหารเนี่ย ขยายได้เป็นเท่าตัวเลย นะครับในมุมมองของเขานะอันนี้นี่คือส่วนเป้าทั้งหมดที่ที่ที่เป็นที่มาว่าทำไมเขาถึงมอง EBITDA aggressive ขนาดนี้นะครับ CapEx เขาให้ไว้ แปดหมื่น ล้านนะครับเป็นเป็นสำหรับ growth CapEx เนี่ยประมาณ ห้าหมื่น กว่านะครับถ้าเทียบกันในอดีตเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับ สูสีกันนะครับก็เอ่อก็เป็นเป็นอะไรที่มันสอดคล้องกับเป้าการเติบโตของเขาที่เขาจะขยาย aggressive ก็เลย CapEx ก็ยังให้ให้อยู่ในระดับสูงอยู่นะครับ เอ่อจากทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เองเนี่ยเรามองมันเป็น โอกาส ของ upside risk นะฮะเราเลยมอง positive ในเชิงของภาพระยะยาว ว่าถ้าเกิดเขาสามารถขยายได้ตามเป้าที่เขาตั้งไว้เนี่ย มันก็เท่ากับว่าประมาณการของเราเนี่ยมี upside ยี่สิบ กว่าถึง สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย นะครับ EBITDA เพราะเราเพราะเราเองประมาณการเราอาจจะไม่ได้ให้ aggressive ขนาดนั้น เราคงไม่ได้ไปรวมพวก deal เอ็ม แอนด์ เอ ไว้ล่วงหน้า เพราะว่ามันมีความเสี่ยงเยอะนะครับแต่ถ้าเขาทำได้ตรงนี้มันก็จะเป็น upside นะครับต่อประมาณการได้นะครับ ในส่วนของภาพระยะสั้นเองก็อาจจะต้องติดตาม ในเรื่องของฟาจ้านิดนึงนะครับเพราะอยู่ระหว่างการปรับกลยุทธ์การขายของฟาจ้านะครับยังยังไม่ได้เห็นผลบวกตรงนี้ในไตรมาสสามไตรมาสสี่นะฮะแล้วยังคงมุมมองว่างบไตรมาสสามไปแค่ flat Q on Q อยู่นะครับแต่โตได้ year on year นะเพราะว่า demand ในภูมิภาคมันมันโตหมดแล้วในภาคของ year on year นะครับแต่ Q on Q เนี่ยอาจจะยังไม่ไม่ได้เห็นการเร่งตัวขึ้น เพราะว่าฟาจ้าที่เข้ามาเนี่ยดอกเบี้ยจ่ายมันตามเข้ามาด้วยนะครับก็อาจจะต้องไป มองภาพการเติบโตในปี สองพันยี่สิบห้า นะ จากทั้งหมดทั้งมวลเราก็เลยมองเป็น positive ในระยะยาว แต่ระยะสั้นคงคงไม่ได้มีมี catalyst ใหม่อะไรนะตอนนี้นะครับ คำแนะนำที่ trading buy นะ target price ปี สองห้า ที่ สามสิบสาม บาทนะครับมองว่าถ้าราคากระดาษกันยายนฟื้นเร่งขึ้น อันนี้จะเป็นจุดในการเข้าเก็งกำไร นะครับของ SCGP เพราะว่าจะเป็นตัวสะท้อนภาพแล้วว่าความต้องการใช้ของจีนเนี่ยมันฟื้นเร่งตามที่เราคาดจริงๆแล้วก็น่าจะทำให้ปริมาณขายของอินโดเนี่ยฟื้นตัวนะครับแล้วกำไรฟื้นตัวได้ในปี สองพันยี่สิบห้า